ตั้งแต่หมดบุญพี่บอยพิษณุไป ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะได้ยืนอยู่จุดนี้ นะฮะ กับทริปดีๆแบบนี้กับศิลปิน10 คน นะฮะ เวลาคุยกับพวกมันก็อายุน้อยกว่าเป็นโอ้10 เท่าอ่ะ นะฮะ ความรู้สึกผมคือ10 เท่าเนี่ย ทันทีที่ได้เลข3มาเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยใจหาย นะฮะ แต่โซ่เนี่ยเป็นคนที่คุยกับผมบ่อยมาก ประโยคแรกที่มันเดินมาชวนผมคุย พี่ตุ้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่พี่ตุ้ย ก็เดี๋ยวแม่ผมมาเย็นเนี้ย พี่ตุ้ยช่วยคุยกับแม่หน่อยดิ เนี่ยโซ่อยากได้มอเตอร์ไซค์มากเลย ทั้งที่จริงเนี่ย ผมเพิ่งเจอมันวันเนี้ยวันแรกนี่นะ แล้วมาให้ผมเดินขอแม่ ผมก็สงสารเด็กก็โอเคได้ ไม่มีปัญหาทันทีที่เจอแม่ผมก็เดินไปบอกเลยแม่ครับ ไอ้จักรยานที่มันขอแม่ซื้อให้มันเถอะ มันเดินมาเซ็งกับผมเลยพี่ตุ้ยจะมาทำอย่างเงี้ยพี่นู่นนี่นะ ความเป็นเด็กนะครับน่ารักนะฮะทุกๆอย่างนะฮะน้องๆทุกๆคนนะฮะเราเจอสัมผัสกันมานานผมส่วนใหญ่จะอยู่ในกองถ่ายละครนะฮะไม่ค่อยได้เจอน้องๆไปปล่อยไก่ใส่คุณพ่อคุณแม่น้องโซ่ทีหนึ่งนะครับเดินเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ด้วยความสงสัยนานๆจะเห็นแฟนคลับตัวบึกๆหน้าโหดๆเราก็กลัว กูเคยไปยืมเงินใครหรือเปล่าวะ แล้วเขาส่งมาหรือไปทำลูกสาวใครเขาแล้วทิ้ง ก็เลยต้องเดินเข้าไปถามด้วยความใจดีสู้เสือเราก็ถึงพูดมาว่าเขาเป็นพ่อแม่น้องโซ่นะฮะนะครับผม นะฮะ แต่น้องโซ่น่ารักครับเมื่อวานก็คุยกับผมนั่งคุยกันเขาก็จะมีคำถามหลายๆคำถามที่ทำให้ผมอึ้ง ผมก็นั่งของผมอยู่ดีๆนั่นแหละ อยู่ๆมันก็เดินเข้ามาถามผม พี่ตุ้ยคิดว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกนานแค่ไหน โซ่เอ้ยกูอยู่ใน AF ได้6 ปีนี่กูก็เทพแล้วขอกูอยู่ในวงการบันเทิงอีกหน่อยเถอะ ถึงกูจะส่งพ่อส่งแม่กูสบายบ้านช่องรถแล้วแต่ยังไม่มีเมียเลยเว้ย อย่าเพิ่งให้กูออกเลยขอร้อง นะน้องน่ารักครับน้องน่ารักทุกคนผม happy มากกับทริปนี้นะครับกับพี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านนะฮะ ผมจะคุกคีกับพี่ๆแม่ๆป้าๆแฟนคลับเต๋า ก็อยู่ คอนโด กันนะ แต่วันแรกที่ไปทานข้าวก็พยายามเดินไปทั่วๆโต๊ะละเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่คลุกคลีกับพี่ๆแฟนคลับคนอื่นนะฮะ ก็ดีใจที่หยิบเพลงมาแล้วเป็นเพลงของมันพอดี ไม่ได้นึกถึงเลยนะจริงๆหยิบเพลงมาแล้วอยู่ๆมันพูดกับมันเองเลยนะ ต้องตั้งใจพูดพี่จะเตือนเรื่องหนึ่ง เรื่องการใช้เอว ด้วยความรุนแรงตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดี เมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงแบบโซ่ พี่ถึงยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้ บางที การใช้เอวด้วยความรุนแรงมันก็ไม่ได้เร้าใจเสมอไป การละมุนละไมแบบเบาๆ ทึมๆเนี่ยมันได้นาน มันขยี้แล้วมันเห็นชัด บางทีแกกึกกึกกึก กระแทกตาตาบอด แนะนำอันนี้แนะนำนะมีอะไรถามกันได้นะฮะความรู้เยอะ อ่ะ ในช่วงเวลาดีๆครับไหนๆได้เจอน้องๆนะฮะผมก็คัดเลือกมาสักคนสองคนแล้วกันขึ้นมาร่วมเล่นเพลงนี้กับผมนะฮะอันนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ซ้อมมาเลยเพิ่งเจอกันเมื่อตะกี้เลยนะฮะนัดแนะกันนะฮะก็ขออนุญาตเชิญน้องตีครับ กับน้องแต่เป็นคนหนึ่งที่ผมชื่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเชิญเข้ามา ไอ้นี่แม่งก็หล่อตลอด ตั้งแต่จบพระแพงไปแล้วไปเอาเดอะสตาร์เนี่ย มึงคิดว่า มึง จะไปไหนมึงยอมรับความจริงเดี๋ยวนี้ มึงกินนอกค่ายเนี่ยมันใช่ไหม แล้วสุดท้ายเป็นไงสมหวังไหมก็อกหักรักคุด อีกนี่จะดีเดี๋ยวก่อน ดีนั้นอกหักรักคุดไม่โดนตุ๊ดบอกฟันด้วยเนี่ย
แม่
เดี๋ยว พี่เชิญแกมาเล่นกีตาร์ให้ไม่ได้ให้มาพูดร้อง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อยากให้เล่นดีๆเปล่า
ประเด็นคือตอนเนี้ยพอเริ่มสนิทกันมันมากขึ้นน่ะ
ครับ
ความนับถือไม่ค่อยมีแล้วไม่ต้องเรียกพี่แล้วนะ
น้องตุ้ย ดีไหม เมื่อกี้แซวผม นี่อยู่ห้องเดียวกัน เจอมาแล้วสองช็อต ช็อตที่หนึ่ง ประเดิมเลยวันแรก
เป็นไงเต๋พูดไป
เอา กระเป๋าเข้ามาเก็บ เฮ้ยตีพี่ขอขี้ก่อน ทันใดนั้นจังหวะที่เข้าห้องน้ำเข้าไป ห้องน้ำมันเป็นกระจกใส พี่แกคงคิดว่ามองจากห้องน้ำเห็นฝ่ายเดียว พี่แกก็เลยตอนแรกแวบ สักพักแวบแวบแวบ ผมก็จัดของอยู่โอ้โห พระเจ้า
หยุดแค่นี้พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเครื่องหมาย question mark ไว้ว่ามันแค่ไหน
โอเคโอเคหยุดแค่นี้
กูขอแค่นี้
ขอบอกสองคำ รกมาก
เป๋ เป๋
ครับพี่
อันนั้นน่ะแค่สาขาย่อยมันจะดูสำนักงานใหญ่ไหม
โอ้อย่าเลยผมไม่ได้คิดอะไรกับพี่
โอเค
นะ
น้องอีกคนหนึ่งที่ผมได้ยินฝีไม้ลายมือมานานครับอยากให้ขึ้นมาโชว์น้องเฟรมครับน้องเฟรม เพลงนี้ผมว่าเป็นเพลงดีๆนะฮะที่ มือกีตาร์ฉมังนะฮะต้องมาพบกันนะฮะต้องรบกวนมือกีตาร์วงเลยนะครับผมมีอันนี้มีชื่อวงนะฮะ ทุกอะไรนะ Twenty Town นะครับผมโอเคครับต้องขออนุญาตนะฮะ